ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง วุ่นรัก คุณสาวฝาแฝดตอนที่สามมาแล้วจ้า พอดเข้าใจผิด ว่าเค้กคือชีสเขารู้สึกโกรธมากที่ผู้หญิงคนนี้หลอกเขาได้ทั้งที่คบกันได้ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย รอดูต่อไปก็แล้วกันเธอจะหลอกอะไรเราอีก สุดยอดจริงๆเกิดมา ฉันไม่เคยโดนใครหลอกเลยนะเนี่ย หอย ทำไมมาช้าจังเลยอะคิม เนี่ยมันเลยเวลานัดของเราแล้วนะอีกอย่างหนึ่งปีเตอร์เขาไม่ชอบให้คนรอนานเข้าใจไหม เฮ้ยเร็วๆเลย แหม ช้านิดช้าหน่อยทำบ่นก็อย่างว่าแหละนะคนเขามีความรัก นัดกันที่ไหนหรอหืม ก็ว่าจะไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละไปสิโอมากาเสะ ฉันเลี้ยงเองโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนฉันก็อย่างว่าแหละนะได้แฟนรวยนี่นา ว่าแต่ คบกันถึงอาทิตย์หรือยังเนี่ยฮะ วันนี้พอดีเป๊ะเลยจ้าหนึ่งอาทิตย์ฉันถึงต้องไปฉลองไง ดีใจจังเลยอะแก ฉันต้องตบมือให้ด้วยไหมเนี่ยคนนี้ถึงอาทิตย์เป็นไปได้ยังไงเนี่ยสุดยอดเลยฉลองฉลอง แกก็พูดเกินไปแหม อาถรรพ์เจ็ดปีของฉันอะอาถรรพ์เจ็ดวัน เฮ้ยแต่คนนี้ ฉันจะต้องเอาให้อยู่ให้ได้นอกจากหล่อและรวยมากแล้วอะเขายังใจดีเปย์ฉันทุกอย่างด้วยอะ นี่แหละนะ ฉันสวยไงแกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าจ้า แม่คนสวยน่ารักที่สุด perfect ใครจะดีเกินเพื่อนฉันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ยแล้วคนที่เหลือของแก แกจะทำยังไงเนี่ยฮะเยอะแยะเต็มตู้ไปหมดแล้วนะอืม ก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละ เอาไว้หยอดเล่นขำดี รายไม่เบาเลยนะจ๊ะเพื่อนฉันหืมอย่าให้ฉันสวยเหมือนเธอบ้างก็แล้วกันฉันจะได้เก็บทิ้งเก็บขว้างเหมือนเธอนี่ไง ทำเป็นพูดไปของเธอก็ใช่ย่อยซะที่ไหนล่ะ เฮ้ย ไปเหอะวันนี้เขาคงจะรอแล้วแหละเดี๋ยวก่อนนะปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ เป็นอะไรน่ะเค้ก เป็นอะไร บอกฉันสิ อึ้งทำไมเนี่ย ปีเตอร์ ขอเลิกกับฉัน เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เป็นวันโกหก หรือเปล่าหืมคิมบอกฉันหน่อยสิวันนี้เป็นวันโกหกหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่วันโกหกนี่นา หืม เลิกจริงเหรอ โอ้โห เจ็ดวันเองนะ อาถรรพ์พอดีเลยอะ อย่าไปสนใจเลย ผู้ชายเธอมีอีกเป็นร้อย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
แต่คนนี้ฉันรักจริงนะ รักมากด้วยอะ ไม่ ฉันจะต้องไปหาเขา แก ฉันต้องไปหาเขา
ศักดิ์ศรีของแกอยู่ไหนฮะ เค้ก แกจะทำอย่างนี้ไม่ได้ เข้าใจไหม
ไม่ ศักดิ์ทรงศักดิ์ศรีอะไรไม่รู้ รู้อย่างเดียว ความรักเท่านั้น ตอนนี้ เธอใช้ชื่อว่าเค้กเหรอ โห ซ่าไม่เบาเลยนี่นา และนี่ยังจะโดนแฟนเธอทิ้งอีก แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่แฟนเธอเหรอ แล้วฉันเป็นแฟนคนที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เปรี้ยวมาก
ไปไปไปฉันจะพาไปร้านเด็ด โอมากาเสะเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน ไปกินปิ้งย่างดีกว่า แล้วก็กินโชจู ฉลอง ฉลองคนอกหัก ไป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 
นี่เธอล้อฉันเหรอ คนอกหักนะเนี่ย ต้องปลอบสิ ปลอบปลอบเท่านั้น
เฮ้ย ฉันไม่ปอบหรอก เพราะคนอย่างเธอ ฉันรู้ หายได้ภายใน หนึ่งวัน เชื่อฉันสิ
ไม่ <laughs> อุ๊ย เฮ้ยแก คอนแทคเลนส์ฉันหายอ่ะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย แกช่วยฉันหาหน่อยสิ
เฮ้ย แกนี่ภาระฉันชัดๆเลย เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ก็ได้ ก่อนจะออกไปเนี่ย ฉันเห็นร้านอยู่ตรงนั้นเอง กิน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  กินให้ลืมเธอ กินไป กินเยอะๆ
โอ้ยแก แกจะมอมเหล้าฉันเหรอยิบว่า เดี๋ยวฉันก็กลับบ้านไม่ได้หรอก โอ้ย เดี๋ยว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  ฉันจะขอพร วันนี้ถ้าปีเตอร์โทรมาหาฉัน ฉันจะรักเขาคนเดียวเท่านั้น รักมากๆ ฉันจะไม่ทิ้งเขาไปไหน และฉันจะเลิกเจ้าชู้ทุกทาง ฉันจะบอกเลิกกับทุกคน ถ้าปีเตอร์กลับมา ได้โปรดสาธุ
เฮ้ย เอาให้มันจริงก็แล้วกัน นั่นจะไปไหนเนี่ย
<laughs> คำขอฉันเป็นจริงแล้ว ปีเตอร์ message มา บอกว่ารออยู่ทางเข้า เขาบอกว่าโกหก เขาล้อฉันเล่น ฉันไปก่อนนะ โอ๊ย ปวดหัวจริงๆ โหย คำขอของฉันเป็นจริงแล้วเหรอเนี่ย ดีใจจัง ว่าแต่ที่ร้านคอนแทคเลนส์มันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห
เธอร้องไห้ไม่ถึงชั่วโมง นี่เธอหัวเราะแล้วเหรอ สุดยอดไปเลยผู้หญิงคนนี้ ชีสเค้ก ชีสเค้ก รอเดี๋ยว เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ใครเรียก หรือว่าจะเป็นปีเตอร์ ใช่แน่ๆ ปีเตอร์ คุณมาแล้วเหรอ ดีใจจังเลย อย่าทำแบบนี้อีกนะ ฉันงอนจริงๆด้วย เข้าใจไหม ต่อไปนี้ ฉันจะรักเธอคนเดียวนะ ฉันสัญญา ฉันจะไม่เจ้าชู้ อุ๊ย ฉันจะพูดทำไมเนี่ย เออคือว่า ต่อไป ฉันจะไม่งี่เง่า ทำตัวเป็นแฟนที่ดี โอเคไหม
แล้วผู้ชายของเธอคนอื่นๆล่ะ เธอจะว่ายังไง เธอจะทิ้งเขาอย่างนั้นน่ะเหรอ
พูดอะไรแบบนั้น ไม่มีหรอก ฉันล้อเล่น ฉันมีเธอคนเดียวเท่านั้นนะปีเตอร์ <coughs> โอ๊ย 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 จะบ้าตาย เวียนหัวมากเลย
นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
<laughs> ไม่เป็นอะไร แค่อ้วกเอง แหม คนกินเหล้าอ้วกเรื่องปกติ ว่าแต่นายเถอะ สัญญากับฉันได้ไหม ว่าจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้ว ห้ามทำให้ฉันตกใจอีกนะ ห้ามบอกเลิกฉัน เข้าใจไหม ฉันรักเธอนะ รักจริงๆนะปีเตอร์
เฮ้ย ยังไง ฉันก็รักเธอนะชีส ฉันจะไม่มีวัน ปล่อยเธอไปแน่ๆ ฉันรักเธอ เธอสัญญาได้ไหม
ได้สิ ฉันสัญญา ว่าฉันจะรักเธอคนเดียวเท่านั้น
และแล้วทั้งสองคน ต่างก็ไม่รู้ ว่าที่ทำลงไป ไม่ใช่แฟนของตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามได้ใน วุ่นรักคุณสาวฝาแฝด
อี พี ที่สี่นะคะ <laughs> กำลังสนุกเลยอ่ะทุกคน พรุ่งนี้สนุกกว่านี้อีกนะ จุ๊บๆไปแล้ว